สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคุมพันตุลากันค่ะ วันนี้คุณพ่ออยากมาชมข้าวค่ะ ข้าวเหนียวแม่นบอกพ่อ นี่ค่ะข้าวเหนียวค่ะ งามงามค่ะพี่น้องเนี่ยหนาดำเด้อค่ะมองเนี่ยใกล้จะเหลืองแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่อยากมาดูนาข้าวคุมพันกับพาพ่อพาแม่มาเบิ้งเขาเด้อค่ะ พ่อเดินไปอีกไหมหรือว่าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็พอนะพ่อเนาะเดี๋ยวจะเหนื่อยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันตุลากันเบิ้งพี่น้องโอ้ยเข้าล่มหมดแล้วค่ะเนี่ย เข้าล่มแล้วลมพัด บอยบอยเข้าล่มแล้วค่ะนู่นค่ะ นี่ค่ะ ข้าวกำลังจะเหลืองค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ข้าวนาคุมพันนาน้องสาวคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันนะคะ พอหรือยังพ่อ ดูให้ชื่นใจสูดหายใจลึกๆหูยโล่งปอดจังเลย ใช่ไหมพ่อ อากาศดีค่ะท่าน
คือบ่ล่มบ่
ฮะ ข้าวข้าวดำพวกหนู พวกหนูดำห้างแล้วพ่อ
ห่างบ่เลย
ดำห้างห้างเลยเนี่ยจังใจได้ก่อทำเนี่ย ถ้าดำที่นี่คือที่ไอ้ บ่อนั่นแล้วค่ะ คือที่ไอ้ล่มแล้ว นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ